สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับกันมากับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้ว โดยในวันนี้เนี่ยเราก็มีคีย์บอร์ดตัวใหม่จากทาง AJAZZ จะมาทำการรีวิวทุกคนดูกันนั่นก็คือ AJAZZ AK แปดสองศูนย์ Max นั่นเองค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะมีจุดเด่นหลักๆเลยก็คือมีจอ LCD นะคะ แล้วก็เขายังมี knob ที่สุดจะน่ารักนะคะทุกคน และนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสวิตช์ของเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่ามาใหม่แตกต่างแล้วก็ให้เสียงที่ฟินมากๆ โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนี่ย เดี๋ยวเราไปเริ่มจากการแกะกล่องกันเลยดีกว่า มาเรามาเริ่มการแกะกล่องคีย์บอร์ด AJAZZ ตัวนี้กันเลยดีกว่านะคะ พอเราเปิดเข้ามานะคะทุกคนอย่างแรกที่จะเจอเนี่ยไม่ใช่คีย์บอร์ดนะคะ แต่เราจะเจอถุงแต่นี่จริงๆแล้วบุ๋มตั้งใจว่าจะพูดถึงเจ้าตัว plate ที่เอาไว้คุมนะคะ แต่นั่นแหละนี่จะเป็นถุง keycap ที่แถมมาให้ สาม ตัวด้วยกันก็คือ Space Bar อี เอส ซี แล้วก็ Enter นั่นเอง แล้วก็จะมีกรอบพลาสติกใสๆอันนี้นะคะ สามารถเอามาใช้คุมคีย์บอร์ดของเราได้ และก็จะเป็นตัวพระเอกของเรานี่เลย น้องส้มเช้งบอกเลยนะคะ บุ๋มชอบมากสีน้องค่อนข้างที่จะจี๊ดจ๊าดเวอร์อ่ะและนอกจากน้องคีย์บอร์ดของเราแล้วเนี่ยแน่นอนที่ขาดไม่ได้อย่างหนึ่งก็คือ จะเป็นในส่วนของสายนั่นเองนะคะ โดยมีพอร์ตการเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type C นะคะทุกคนแล้วก็ ยู เอส บี Type A ธรรมดาทั่วไปนั่นเองนะ และสีของเขาเนี่ยก็มาในสีส้มนะคะ ที่คุมธีมกับคีย์บอร์ดอีกด้วย นอกจากนั้นนะคะก็จะมีเป็นที่ดึงสวิตช์นะคะ แล้วก็ที่ดึง keycap มันเอง โดยก็มีมาให้ครบครันแน่นอนตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนสวิตช์แล้วก็เปลี่ยน keycap ได้นะคะ และส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของคู่มือการใช้งานนั่นเองนะคะ และนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่ให้มาภายในกล่องนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ดีไซน์กันเลยดีกว่า โดยคีย์บอร์ดตัวนี้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าน้องเป็นคีย์บอร์ดขนาด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือประมาณ เจ็ดสิบห้า ปุ่ม โดยที่ก็จะตัดในส่วนของปุ่ม numpad ออกไป แต่ก็จะเพิ่มมาในส่วนของ knob แล้วก็จอสกรีนขึ้นมานั่นเองนอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีการออกแบบรูปทรง keycap นะคะ เป็นแบบ Cherry Profile จะมีความคล้ายๆกับ โอ อี เอ็ม นะคะ ที่จะเลียนแบบความโค้งของธรรมชาติของปลายนิ้วเรานั่นเองนะคะทำให้เวลาเราพิมพ์เนี่ยมันจะรู้สึกสะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีทั้งหมด สอง สีด้วยกันก็คือจะเป็นสีส้มตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวสีดำอีกตัวหนึ่งด้วย ในส่วนของด้านหลังนะคะ พอเราพลิกมาเนี่ยเราก็จะเจอกับที่เก็บ ยู เอส บี Receive นะคะ เอาไว้สำหรับเชื่อมต่อแบบไร้สาย แล้วก็จะมีที่สำหรับปรับระดับความสูงนะคะ ก็สามารถปรับได้ทั้งหมด สอง ระดับด้วยกัน ตรงที่ปรับระดับเนี่ยเขาก็มีฝีดยางใส่มาให้ด้วยนะคะ เพื่อกันลื่นด้วยนั่นเอง ในส่วนของด้านบนนะคะ ทุกคนก็จะมีเป็นที่สำหรับเปลี่ยนโหมดนั่นเองนะคะ โดยก็จะมีตั้งแต่โหมด ยู เอส บี โหมด Bluetooth โหมด Wireless นะคะ มีให้หมดเลย แล้วก็จะมีให้ปรับสำหรับ Mac แล้วก็ Windows ด้วยสำหรับใครที่ซื้อไปใช้งานสำหรับ Mac เนี่ย บอกเลยนะคะว่าสามารถใช้งานได้อย่างแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้นะคะ มีแบตเตอรี่มาให้ถึง สี่พัน มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียว ซึ่งก็สามารถใช้งาน หนึ่ง วันได้อย่างแน่นอนนะคะ ใครที่แบบอยากจะพกไปทำงานข้างนอกนะคะ ก็สามารถพกไปทำงานได้ด้วยนั่นเองนะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูในส่วนของจอ LCD กันหน่อยดีกว่า โดยจอที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีขนาดอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นิ้วนะคะ แล้วก็เป็นประเภทจอแบบ ที เอฟ ที ที่มีความชัดเจนในระดับหนึ่งเลย ซึ่งจอตัวนี้นะคะก็เอาไว้บอกสถานะแบตเตอรี่ แล้วก็ยังสามารถปรับโหมดต่างๆได้อีกด้วย โดยทำงานเชื่อมกันกับเจ้าตัว knob ข้างๆนะคะ ที่นอกจากจะเป็นปุ่มสำหรับเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วเนี่ย น้องยังเป็นตัวที่เอาไว้หมุนฟังก์ชันในจอตรงนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนไฟเปลี่ยนโหมดต่างๆนั่นเองนะคะ และในส่วนของโหมดไฟนะคะ เขาก็มีให้เล่นเยอะมากๆนะคะ ซึ่งเราก็ทำได้โดยการกด เอฟ เอ็น แล้วก็ปุ่มข้างล่าง spacebar นะคะ หรือว่าจะหมุนเอาตามในจอแบบนี้เลยก็ได้นะคะทุกคน นี่บุ๋มก็จะเปลี่ยนให้ดูแบบรวดเร็วเลยแล้วกันนะคะ ว่ามันมีโหมดประมาณไหนเนาะ เพราะว่าถ้าหากต้องการปรับแบบละเอียดจริงๆเนี่ย เราก็สามารถไปปรับได้ในโปรแกรมมันเอง และต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของสวิตช์กันหน่อยดีกว่า โดยสวิตช์ที่เขาให้มานะคะ ก็จะเป็นสวิตช์ที่ออกมาใหม่ของ AJAZZ เลยนะคะ นี่ก็คือ Avocado Switch นะคะ ซึ่งก็จะเป็นสวิตช์ประเภท linear นะคะ ให้ feel คล้ายๆแบบ Red Switch นะคะ ที่เสียงเนี่ยก็จะไม่ได้แบบว่าดังมากเหมือนพวก Blue อะไรอย่างนี้นะ แต่ก็จะมีความนุ่มกดแล้วแบบสนุกมือแน่ๆนะคะทุกคน แล้วสวิตช์เนี่ยเขายัง pre-lube มาให้แล้วด้วย อ่ะ และนอกจากเรื่องสวิตช์นะคะทุกคน เรามาดูในส่วนของแผงวงจรกันหน่อยดีกว่า โดยแผงวงจรเนี่ยเขามีการใช้ทองเป็นส่วนผสมในการทำแผงวงจรตรงนี้ด้วย เพื่อที่จะเพิ่มความเสถียรในการรับข้อมูล แล้วก็ป้องกันสัญญาณรบกวนภายนอกที่แบบว่าอาจจะมารบกวนแผงวงจรได้นะคะ นั่นก็จะทำให้ตัวนี้เนี่ยมีอายุการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้น อีกทั้งนะคะเขายังมีการ mod โฟมมาให้แล้วด้วยนะคะ แล้วก็ก็จะมีซิลิโคนอีกประมาณ ห้า ชั้นนะคะ ที่ใส่มาให้ด้วย ซึ่งอันนี้บุ๋มก็ไม่ค่อยได้รู้ข้อมูลมากสักเท่าไหร่ ตัวนี้เนี่ยรู้แค่ว่ามันจะเพิ่มแบบความแน่นให้กับคีย์บอร์ดเราและเสียงมันจะแบบว่ามีความแน่นความฟินมากกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปฟัง sound test นะคะ อันนี้บุ๋มจะทดสอบการเชื่อมต่อแบบบลูทูธให้ดูกันสักหน่อยแล้วกันนะคะ บุ๋มก็จะเชื่อมกับ iPad ให้ทุกคนดูเลย วิธีการเชื่อมต่อก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ ก็ให้เราทำการเปิดบลูทูธให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เปิดบลูทูธตรง iPad เหมือนกัน จากนั้นก็กดเชื่อมต่อนะคะ โดยสังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าหากคีย์บอร์ดเรายังไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธเนี่ย น้องจะมีสีน้ำเงินนะคะ ติดขึ้นที่ตัว Q หรือไม่ก็ตัว W ตัว E นะคะ เพราะว่าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้หลายอันไง แล้วพอน้องมีไฟสีน้ำเงินกระพริบเนี่ย หมายความว่าน้องยังไม่เชื่อมต่อ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไฟสีน้ำเงินหายไปเนี่ย ก็คือหมายถึงว่าน้องเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ นี่อันนี้บุ๋มทดสอบพิมพ์ให้ทุกคนดูเลยนะคะว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยสามารถพิมพ์ได้จริงด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปฟัง sound test กันเลยดีกว่า ว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เสียงจะแน่นและก็ละมุนอย่างที่บุ๋มบอกหรือเปล่า โอเค เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราไปดูกันในโปรแกรมของ AJAZZ AK แปดสองศูนย์ Max ตัวนี้กันหน่อยดีกว่า ว่าน้องเนี่ยสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้าง โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันในโปรแกรมของ AJAZZ AK แปดสองศูนย์ Max นะคะ ซึ่งสิ่งที่เราสามารถปรับแต่งได้เนี่ยก็เยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปรับแต่งโปรไฟล์เราก็สามารถเพิ่มโปรไฟล์ได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สูงสุดน่าจะบุ๋มไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่ว่าเพิ่มไม่เยอะมากนะคะ อันนี้บุ๋มก็ไม่ได้เซตโปรไฟล์ใดๆไว้นะคะ ซึ่งการเซตโปรไฟล์เนี่ยมันก็เหมาะสำหรับคนที่แบบใช้คีย์บอร์ดกับคนอื่นอะไรประมาณนั้นนะ ก็ลองเซตดูได้แบบเออ macro ตรงนี้ปุ่มลัดตรงนี้เป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะต่อไปอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ macro นะคะ ใครที่แบบชอบตั้ง macro ก็สามารถตั้งตรงนี้ได้ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟ ซึ่งแน่นอน ตอนนี้นะคะโหมดไฟที่บุ๋มใช้ก็จะเป็นโหมดนี้ถ้าหากเราต้องการที่จะเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนได้ที่ตรงนี้เลย คือมัน easy มากนะคะทุกคนดูสิอืมเราแค่มานั่งคลิกๆแค่นี้แล้วก็จะได้ละอ่ะบุ๋มเอานี้ปุ๊บ คีย์บอร์ดของเราก็จะเปลี่ยนไฟเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเดี๋ยวพวกนะ บุ๋มเอานี้ใช่ไหม stick ปุ๊บ เห็นไหม แต่ไฟมันอาจจะไม่ดูไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะคะ <laughs> คือว่าพอบุ๋มเปิดแสงสุดอะน้องจะไม่ค่อยสว่างมากเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เราตั้งนะคะ มันสามารถปรับพวก speed ได้ด้วยนะ ถ้าหากมันแบบเฮ้ยดูช้าเกินก็ปรับไปสี่ไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถปรับไฟอะไรตรงนี้ได้ อ่ะ นอกจากตรงนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของตรงนี้ด้วย เป็นไฟที่แบบเราสามารถปรับเองได้นะคะทุกคน อันนี้เป็นสีแดงถูกไหม อันนี้มันจะต้องเพิ่มก่อน อ่ะ custom light นะคะ เปลี่ยนของเราเอง อย่างเช่นบุ๋มต้องการ อ่า อันนี้ อันนี้ บี ยู เอส ดี อ่ะ ตรงนี้นะคะ เลือกแล้ว อยากให้มันเป็นสีน้ำเงิน อ่า น้องก็จะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็บริเวณนี้ครอบมาเลยก็ได้ เป็นสีชมพู นี่ก็เปลี่ยนไปเลยนะคะ อ่ะ แล้วไฟที่ได้ก็จะเป็นตามที่เราตั้งนะคะทุกคน ก็ต่อไปก็จะเป็น Music Rhythm นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถซิงก์กับเสียงได้นะคะ อย่างเช่นตอนนี้เราเปิดเพลงใช่ไหม น้องก็จะเปลี่ยนกระพริบตามเพลงที่เราเปิดนั่นเองนะคะ อ่ะ นอกจากนั้นก็สามารถมาเปลี่ยนภาษาตรงนี้ได้นะคะ ก็จะมีจีน อังกฤษ แล้วก็ภาษาแบบจีนจีนเลยค่ะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ นี่ไงลืมตรงนี้ไปได้ยังไง เราข้ามมาในส่วนของ ที เอฟ ที Screen เนี่ย ตรงนี้นะคะ หน้าจอเราสามารถหาภาพกิฟมาใส่ได้ไงทุกคน ซึ่ง อันนี้บุ๋มรู้สึกว่ามันเอ้ยมันไม่ใช่อะไรอย่างนี้นะ อันนี้จะเป็นที่เขามีอยู่แล้วนะคะ เป็นรูปของ AJAZZ นั่นเอง บุ๋มอยากได้ GIF เป็นของตัวเอง บุ๋มก็สามารถกด new ได้เลยค่ะ แล้วเราก็ไปนำภาพ GIF ที่เราโหลดมาจากอินเทอร์เน็ตเนี่ย เอามาลองใส่ดู อ่า บุ๋มจะดูนะคะว่าน้องจะได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะ save GIF ไหนลอง preview สิอ้าน้องไม่ขยับอ่ะ เออแต่ก็นั่นแหละ ถ้าหากใครมีวิธีโหลดแบบ GIF แบบเต็มๆนะคะ ก็คือน้องก็จะมีแต่ละเฟรมนะคะ ซึ่งก็จะเหมือนกับตัว AJAZZ ตัวนี้มันก็จะมีหลายเฟรมเนี่ยแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้เป็นภาพขึ้นมาแบบเคลื่อนไหว แต่นี่บุ๋มใส่แบบเป็นภาพธรรมดาเฉยๆน้องก็อาจจะไม่ ดุกดิกเนี่ยค่ะทุกคนอ่ะให้ดูว่าที่บุ๋มเปลี่ยนมาเป็นยังไง กด upload to keyboard ด้วยนะคะ นี่เลย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีน้องแฮมทาโร่โผล่มาแบบนี้แล้ว ซึ่งบุ๋มเห็นคีย์บอร์ดตัวนี้นะบุ๋มนึกถึงแฮมทาโร่เพราะว่าน้องสีส้มมันเองนะคะอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับการใส่ภาพ GIF นั่นเองเนาะโอเคสำหรับการใช้งานโปรแกรมเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนแบบคร่าวๆ ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็ลองมาเล่นกันดูได้นะคะสำหรับใครที่มีคีย์บอร์ดตัวนี้นะ ก็บอกเลยนะคะว่าใครที่ชอบคีย์บอร์ดแนวนี้จัดกันไปได้เลย บุ๋มก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้ว โดยราคาของตัวนี้เนี่ยก็อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะคะ ก็หาสั่งซื้อกันได้นะคะทุกคนอ่ะแล้วก็ขอสรุปสั้นๆนิดนึงแล้วกันนะคะ จากใจคนที่ใช้ตัว AK แปดสองศูนย์ Pro คือบุ๋มใช้ตัว Pro เนี่ยเป็นตัวหลักใช่ไหม และพอได้ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่ง feeling ที่มีความรู้สึกต่างกันก็คือเสียงแน่นขึ้นมากๆนะคะ ใครที่ชอบ feel คีย์บอร์ดแบบเสียงแน่นๆ เสียงแบบเพราะๆ เสียงแบบละมุนอะบุ๋มบอกเลยว่าตัวเนี้ยให้ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะคะ เวลาพิมพ์เวลาอะไรเนี่ย มันก็จะรู้สึกได้เลยว่าตัวสีส้มเนี่ยจะมีความแบบ feeling การกดก็คือดีสำหรับบุ๋มแล้วกันนะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ บุ๋มก็ต้องขอจบรีวิวคีย์บอร์ดตัวนี้เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนถ้าหากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะสำหรับวันนี้บุ๋มก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย